สวัสดีครับ พี่น้อง มื้อนี้กับวันที่ยี่สิบห้ากุมภาครับ งานเงียบมิดหลายครับมื้อนี้ครับ ก็เลยมาเล่นทงครับ <laughs> ได้อยู่ประมาณห้าหกส่วมนี่แหละตั้งแต่เช้านี่ ที่ พามาเบิ่งครับว่าขุดปู มาทีมงานเก่าแล้วครับ สาวสวยครับคุณ สาวสวย หาขุดปูครับป่ะนี่ โอ้ยหอยคนขุดปูไปพุดอะ นั่นน่ะ โอ้ วานหอยสิ
บ้านระเบิดลงมาแล้ว
วานระเบิดลงครับที่ตื้นคักเนี่ย ทั้งเนี่ย โอ้พุ่นอ่ะ
โอ๊ย
ยังบ่มีจักหลุมดอกเบิ่งทรงอ่ะ
แม่นบ่หมานได้สวมกับบ่หมานครับ
อ่าตาย เบิ่งเก่งจังไดล่ะบัดนี้เอาเบิ่งดู หาส้วมก็บ่หมานบัดนี้อีปูก็บ่มีหูบัดนี้เอา คนเอา ตายมันเป็นมือหยังของมันครับมือนี่ มีหูเอ้ยบ่มีหูล่ะ ยาย มายัง หาปู ชื่อยายอ้อยครับชื่อเรานะครับ มาหากับปู ยายอ้อยนี่เป็นน้องยายอัน ยายนั่นนะครับที่อยู่ในนิทานกล่อมนะครับยายก็ชื่อเรานะอ้อย เราไปหาปู บ่มีจักหู
บอกคนอื่นมาอำนาจ
บ่มีจักหูครับทางนี้บ่หมัน บ่มีลองถากไปดูอ้อยลองถากไปดูถากมั่วๆไปเลย
ไม่ไม่ถ้ามันมีมันก็จะมีเลยอันนี้
เนี่ยนี่น่ะ
ไม่มันตัวเล็กหูมันน้อยมันก็สิตัวน้อย
นั่นน่ะเห็นป่ะน่ะ ลองดูลองดูนั่นไงด้านนู้นด้านนู้นนี่แม่รู้มันไหม นั่นละเพิ่นก็เอาหูซ้ำนี่ล่ะมันหลายตัวมันก็นั่นคือเก่าหั่นล่ะ เอาหาแต่หูใหญ่กับบ่นั่นเนาะแต่ท่านอยากแท้ๆ
ไปจก
ตั้งแต่
ไปจก
กี่ปมตัวน้อยๆเขายังกินหรอก ไปเบิ่งเด้อล่ะเจ้าไปเบิ่งดู ไป เอามือจกเข้าไปโลด นั่นเด้ดิ้นดุกดิกดุกดิกอยู่น่ะนั่นน่ะ ปูตัวน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆกัน
มันปูล่ะ
ว้าย
ว้าย
ปู
โอ้ย อดหนีบให้แน่น่า เออ
มันตื้นครับ คนก็เลยมาหาหลาย เออ มันตื้น อืม
ตัวน้อย
แค่กระตูน้อย
ตัวน้อยยังวะ รูน้อยมาตัวน้อยไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ขูดเนื้อต้องขูดเบิ่ง
หมอต้องเอาหูใหญ่ๆหูน้อยมันตัวน้อย
เจ้าไปขูดมันขึ้นมาให้หยังหั่นนะเจ้าคันเจ้าบ่เอามัน
ก็บอกว่าบอกขุดให้มันหูน้อย